สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้มาอยู่กับลุงประเทืองครับวัยเจ็ดสิบสองปีครับ โอ้ นี่มาขี่ตามลาดยางให้ดูเลยครับผม เอวอ่อนด้วยนะโอ้ นี่ เสาไฟนะลุง โอ้โหโหโห มันถอยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคน โอ้โห ลุงเบานะลุงรถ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  โอ้โห นี่แบบนี้เลย เป็นไงครับเป็นไงนี่แอคหน่อย โอ้โห เฮ้ย ลุง แน่นอนอ่ะ
แน่นอนจริงๆมีอะไรมาก
รถลุงประเทืองครับ
พร้อมเดินแล้วพร้อมเลี้ยวซ้ายขวา
อ๋อนี่นี่เลี้ยว
เออ
นี่เลี้ยว
ในตัว แต่ในตัวพร้อม แต่นี่เป็นตัวหลัก
อ่า
นี่เกียร์สี่
เกียร์สี่
เออเกียร์สี่
โอ้โห อันนี้เป็นเกียร์ของอะไรครับลุง
เกียร์ซูมูรุ
ซูมูรุเหรอเฮ้ย
เกียร์ถอย
เฮ้ยถอยเด้อถอยเด้อ
ล้อมันไม่ตรงอ่ะถอยได้ไหม ล้อไม่ตรง
<laughs> นี่ต้องช่วยกันยก อ๋อมีเกียร์ถอยด้วยนะครับ เออ โอ้โห นี่ไปแล้วครับผม ลุงประเทืองครับ
โอ้รถแบบนี้ หาดูไม่ได้ในประเทศไทย
หาดูยากมาก รถรุ่นนี้
กี่แถวครับกี่แถว กี่แถวเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบแถว
โอ้ยี่สิบแถวลุง อันนี้กว้างเท่าไหร่อะเนี่ย กว้างเท่าไหร่ครับ ฮะลุง กว้างเท่าไหร่เนี่ยกว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่เมตร
สี่เมตรโอ้เข้าที่แคบลำบากแล้วเนี่ยลุง อ่าปะ
ดูหยอดดูหยอด อ๋อนี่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 
นี่
นี่เริ่มหยอดแล้วไม่ลุง
อ๋อหมุนเริ่มหยอดแล้วเนี่ย
เออ
อ๋อ
แล้วซ้ายขวาหยุดดิ
อ่าหยุด อ๋อปล่อยได้ครึ่งหนึ่งอีก
สายพานรถ เนี่ย
นี่เดินหน้าของไปเวลานาเที่ยวปุ๊บ
โอ้
ลงคนเดียว
สุดยอดเลยครับ
คนเดียว ใช้เครื่องสิบสามแดงเนาะลุงเนาะ
ฮะ
เครื่องสิบสามแดงเนาะ
สิบสาม
ลากได้สบายเลย
นี่ครับผม
เดี๋ยวลุงจะเอาไปขึ้นแล้ว เอาเอาไปเก็บ
แจ่มมาก ไอเดียของ คนไทยครับ <laughs> ลุงคิดได้ไงอ่ะ
ลุงลุงชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
ลุงคิดได้ไงเนี่ยรถ
ต้องจอดเข้านาโอ้
เป็นรถจอดข้าว แจ่มแมวมากครับ สุดยอดเลยอ่ะ
เอารถเก็บเลยไม่รู้
มีหนึ่งสองสามสี่
เราก็ใช้เครื่อง
สี่กองครับ
ไม่ได้
ใส่ข้าวด้วย
ลอกไม่ได้
เป็นล้อเหล็กนะครับทุกคน ก็จะแข็งๆหน่อย แต่แกได้ทำทุกปีนะครับผม อ่ะไปเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ